Sitter här i väntan, vi spelar lite Dota.
ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนกันด้วยนะผม ก็มาพบกับเกม Eyes the horror game อีกเช่นเคยนะผม วันนี้ผมจะมาเล่นแบบไม่ธรรมดานะผม ผมจะมาเล่นโหมดพี่โตนะผม นี่คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ดู อันนี้คือเสียงซาวที่ผมโหลดมานะผม แล้วก็อันนี้ก็คือหน้าพี่โตนะ เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เอาละมาแล้วทุกคน อันนี้คือผมเล่นระดับยากนะทุกคน ผมไม่ได้เล่นระดับปานกลาง ถ้าสังเกตในถุงมันจะมีสามสิบถุงนั่นเองนะผม โคตรเยอะเลยอะ่ะ กูไม่รู้ว่าพี่โตจะมาตอนไหนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกัน เก็บไว้นี่ไงนี่ไง ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้น่าจะมีเลื่อยอยู่นะ นี่ไงผมได้เลื่อยแล้วอ้าวเป็นไงเป็นไง เฮ้ยเชี่ย อะไรดังอะ อะไรแม่งดังวะแม่งดังชิบเป่งเลยอะ ไอ้เชี่ยพี่โตมาเลยอะ โหพี่โตมาโหเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงใช่ไหม มาเป็นเพลงเลย เพลงชวนขนตุ่นลกเฮ้ยเพลงชวนขนตุ่นลกชิบเป่งเลย เฮ้ยตรงนี้เรายังไม่ได้เปิดคน ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเชี่ยพี่โตพี่โตพี่โตจะมาไล่ตุ๋ยตูดกูละ เฮ้ยค่อยๆไปค่อยๆไป ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีครับผม เราไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนนะผมขอดูหน้าสัก ขอดูหน้าสักครั้งเถอะ อยากเห็น มันไม่ขึ้นมาครับผมเราไป เก็บอะไรอย่างอื่นให้เรียบร้อยก่อนครับ เฮ้ยเชี่ยตกใจ พี่โตมาทุกคนพี่โตมา มันมาไหนอะ พี่โตกูลงไปด้านล่างทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นด้านบนนั่นเองนะครับ มันยังไม่มามันยังไม่มาเราสบายแล้วทุกคน อ้าวไม่มีเก็บอายสักหน่อย เออมันต้องอย่างนี้ ยังไม่มานะผมยังไม่มา โอ้ยเชี่ยแม่งมา เพลงแม่งอย่างหลอนเฮ้ยมันไม่ได้หลอนดิมันหลอนตูดยังไงไม่รู้ว่าเพลงแม่ง ไปยังไปยังไปยังเออไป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  ไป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  โอเคเยี่ยมมาก พี่โตอย่ามาพึ่งมาตุ๋ยตูดกูตอนนี้นะ กูกลัวแล้ว เครื่องปริ้นใช้ได้อะ รอปริ้นไอออกมาก่อน โอเค อะไรไม่รู้ช่างแม่งนะผม อันนี้คือเกะอะไรอะ อ๋อนี่น่าจะเป็นรหัสนะผม รหัสเลขหนึ่งตัวเดียวนี่นะ อ๋อโอเคโอเคเก็บไว้เป็นประสบการณ์นะครับ หวังว่าเอ้ยทางไหนวะเนี่ยเชี่ย ลืม น่าจะทางนี้นะผม ฟ้าผ่าฝนตก ตรงนี้น่าจะมี ของอยู่โอเคเก็บละ เราต้องรีบเก็บแล้วลงไปชั้นล่างนะผมก่อนที่เราจะโดนตุ๋ยตูด โอ้ย พี่โตมาแล้วทุกคน พี่โตกูมาแล้ว โอเคมาเร็วไปเร็วทุกคน ตุ๋ยตูดกูไม่ได้หรอก กูมันพี่มันระดับระดับพี่มันเลเวลเก้าเก้าแล้วอะครับ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเลยดีกว่า ขอขอให้ขอให้ไปชั้นล่าง เฮ้ย แม่งมาชั้นสอง เฮ้ย ห้องไหนวะเนี่ย ไปชั้นไหนอะ มันไปชั้นล่างนะผม เราก็ต้องลงไปชั้นล่างเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้วไอ้ห่าเอ้ย อย่าเพิ่งมาตุ๋ยตูดกูตอนนี้ดิ มึงลงชั้นล่างอีกแล้วเหรอ มันอยู่ชั้นบนมันอยู่ชั้นบนทุกคน เราต้องรีบลงไปด้านล่าง ไม่ต้องลงไม่ต้องรอแล้ววิ่ง ลงไปด้านล่างได้ก็โอเคละ กูยังไม่อยากตูดโบตอนนี้นะ เข้าห้องก่อนจ้าป้าสบาย พี่โตกูมาแล้ว ไหนไหนไหนกูอยากเห็นหน้าว่ะ <laughs> บอกให้วิ่งแล้วโอ้ยดูดิดูดิดูดิเอ้ยเอ้ย ชวนหลอนที่เป่งเลยอ่ะ ขนตูดลุกเลยอ่ะ มันยังไม่ไปเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเรารอมันไปก่อนนะผม เรารอมันไปก่อนนะผม เฮ้ยมันไม่ขึ้นเลยเหรอ มันจะตุ๋ยตูดกูให้ได้เลยเหรอพี่โต พี่โตต้องใจเย็นกว่านี้นะผม ผมยังไม่อยากโดนตุ๋ยตอนนี้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว พี่โตใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตูดกูยังไม่พร้อม ตูดกูยังไม่พร้อม กูขอเข้าก่อนอ้อโล่งใจ เฮ้ย มันจะมาไหมวะเอ้ยไม่มาทุกคน ยี่สิบห้ายี่สิบห้าแล้วยี่สิบห้าแล้ว ขอให้รอดเถอะกูยังไม่อยากตูดโบ ขอให้รอดขอให้รอด ขอให้รอด ยี่สิบแปดแล้วทุกคน เหลือเลนกลาง ยี่สิบแปดแล้ว เหลือตรงไหนกูยังไม่ได้เก็บวะเนี่ย เฮ้ยกูก็เก็บหมดแล้วนะ แล้วมันอยู่ตรงไหนวะ ชิบหายแล้วหาไม่หาหาเฮ้ยเชี่ยแม่งมาแล้ว มันน่าจะอยู่ด้าน มันน่าจะอยู่อีกฝั่งนะทุกคน กูไม่โดนตุ๋ยตูดง่ายๆหรอก ชิบหาย เฮ้ยแล้วมันอยู่ไหนอีกสองอันน่ะทุกคน ผมหาไม่เจอ ชิบหายแล้ว ตูดกูระบมแน่เลยว่ะ เก็บอายก่อน เฮ้ยผมหาไม่เจอจริงๆนะเนี่ย ผมผมว่าผมหาทุกเฮ้ยชิบหายมันมาแล้วมันมาแล้วพี่โตใจเย็นใจเย็น เฮ้ยไอ้เชี่ยพี่โตใจเย็นใจเย็นพี่โตใจเย็นพี่โตใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ กูเกือบโดนตุ๋ยตูดไอ้เหี้ย ตูดกูเกือบโบแล้ว โห ตอนนั้นเมื่อกี้วิ่งหมดด้วย เกือบไม่ทันเนี่ย เฮ้ยไอ้เชี่ย เฮ้ยไอ้เชี่ย
Oh my God!
ไอ้เชี่ย ชิบหายไอ้เชี่ย กูตกใจ แม่งมาอยู่ติดหน้าประตูเลย แต่ว่าผมหาไม่เจอจริงๆว่ะทุกคน ผมต้องสารภาพตูดให้พี่โตจริงๆใช่ไหมวะเนี่ย เพราะว่าชั้นบนผมก็หาหมดแล้วนะเอ้ยนั่นไง ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า อีกถุงหนึ่งมันอยู่ไหนอะอีกถุงหนึ่ง อีกถุงหนึ่งทำไมมันหายากจังวะ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ต้องดูดีๆท่านผู้ชม มันน่าจะอยู่ชั้นสองนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่โตใจเย็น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 ตูดกูยังไม่อยากระบมตอนนี้ โอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้เรารอดมาได้นะผม เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้ว มันเหลืออีกอันเดียวเองอะท่านผู้ชม เฮ้ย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 มึงไม่คิดจะให้กูไปไหนเลยเหรอ เฮ้ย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  พี่โตมึงจะเร็วไปแล้วนะ พี่โตมึงจะเร็วไปแล้วนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันนะผม มันขึ้นชั้นบนไป เราก็ต้องขึ้นนะผม หวังว่ายังไม่ลงมานะ เออมันต้องอย่างนี้มันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะท่านผู้ชม ไม่มีอ่ะไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันอยู่ไหนอ่ะอีกอันหนึ่ง ชิบหายเถอะ พี่โตก็จะตุ๋ยตูดกูให้ได้ แม่ง มันหาไม่เจอทุกคน ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อีกอันหนึ่งมันอยู่ไหนอะหาไม่เจอ ผมก็ดูทุกห้องแล้วนะ ห้องนี้ผมก็เราต้องหาดูดีๆนะท่านผู้ชม แต่ว่าผมผมก็หาดีแล้วแต่ว่ามันก็ไม่มี คือเกมเกมมันแกล้งมันแกล้งกูหรือเปล่าวะแบบว่าอยากอยากให้กูโดนตุ๋ยอะไรเงี้ย มันไปไหนอะมันไปไหนอ๋อมันกำลังลงล่าง พี่โตกำลังลงล่างครับผม เราก็ขึ้นด้านบนเออไอ้เหี้ยพี่โตใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตูดกูยังไม่อยากระบม โอ้ย กูจะตายไหมวะเนี่ย เอาเป็นว่าเราอยู่ตรงนี้ให้ได้ก่อน เราดูอายก่อนนะผม มันกำลังขึ้นมานะผม พี่โตกำลังขึ้นมา นี่ดูเปล่า ไม่มี อันสุดท้ายมันหาไม่เจอว่ะ คือยังไงมันก็หาไม่เจอ หาไม่เจอ มันอยู่ด้านไหน เอ้ยมันลงด้านล่าง พี่โตกูลงด้านล่างกูไม่โดนตุ๋ยแล้วถ้าด้านบนไม่มีคือผมคงต้องสารภาพแล้วล่ะว่าผมต้องโดนตุ๋ยจริงๆ โดนสารภาพตูด เฮ้ยไอเชียแม่งมา พี่โตใจเย็นๆ พี่โตใจเย็นๆพี่โตใจเย็นๆแม่งมา สรุปผมแพ้นะผม ผมไม่รอด ก็ สำหรับคลิปเนี่ยใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะผม สำหรับคลิปเนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมก็คือผมไม่รอดผมหาอีกถุงหนึ่งไม่เจอยังไงผมก็หาไม่เจอนะผม โอเคไปละครับสวัสดีครับ